อย่างนี้ทำบุญเฉยๆนะทำบุญตอนเช้าทำบุญศาลหลักเมือง สมัยโน้นก็มีคณะกรรมการชุดเก่าทำก็เป็นการทำบุญศาลหลักเมืองวันเดียวจบ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็วันที่9ก็ต่อด้วยงานเทศบาลงานลอยกระทงงานสงกรานต์ สมโภชศาลหลักเมืองนะคะเช่นเราก็ไปดูแบบนะคะเดิมเนี่ยพอให้เรามาสมโภชเราก็ไปดูเขาสมโภชอย่างไรอย่างปีนี้พี่กิจเขาทำนะเขาส่งน้ำหลักเมืองแต่พอเขาทำหลังเราเองทำที่11 12 13เราก็เลยไม่เห็นว่าเขาทำสมโภชยังไงก็ไปดูที่อื่นที่ทำสมโภชบางที่เขางานสมโภชศาลหลักเมืองก็ใหญ่มากอะไรประมาณนี้เราพยายามไป ดูรูปแบบเหมือนกันแต่ว่าวิธีเวียนเทียนเนี่ยก็ไปเอามาเราให้พราหมณ์ซึ่งเขามีความรู้ในเรื่องนี้มาจัดเนี่ยเราจัดเองนะทำพิธีบวงสรวงตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะก็ยังว่าถ้าจะให้ประชาชน เราค่อยๆทำไปนี่เป็นปีที่มันมีปัญหาในเรื่องของ พื้นที่ของธนารักษ์เทศบาลดูแลเฉยๆทำความสะอาดท่านรณชัยสมัยก่อนท่านก็มีความคิดที่จะ ในสวนมาออกแบบแต่รู้สึกว่างบกองทุนเทศบาลลองไปหาหรือว่าจะหาได้อย่างไรรูปแบบเสร็จแล้วมหาธนศักดิ์ก็ออกแบบเสร็จแล้วอะไรเสร็จว่าแต่งการอะไรประมาณนี้ยังทำไม่ได้ประมาณใดอยากให้สวยงามอะไรประมาณแต่เราก็นำเสนอจากจังหวัดไปครั้งนึงแล้วประชุมเป็นทางการนะคะ จัดเรื่องฉลองเรื่องสมโภชเรื่องของอะไร นะคะในการที่จะสั่งการอย่างไรอะไรประมาณนี้เทศบาลก็มีหน้าที่
โดยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ในส่วนที่ทางเทศบาลขอให้เปลี่ยนผู้ใช้มาเป็นของทางเทศบาลเนี่ยทาง กระทรวงก็ยังไม่อนุมัตินะครับ เพราะฉะนั้นการดูแล ของทางเทศบาลเนี่ยก็คือจะดูเหมือนปรับปรุงดูแลในส่วนที่ไม่ใช่ตัวที่เป็นการที่จะเอางบไปลงชัดเจนเนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ว่าในส่วนรับ ในส่วนของศาลหลักเมืองมาซึ่งแต่ก่อนในทางจังหวัดก็ดูได้ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ว่าในส่วนของกระทรวงท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ มาสนับสนุนจัดในแต่ก็จะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ไหนๆก็ทางท่านผู้ว่าราชการก็เลยบอกให้ทางเทศบาลนครซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรงเนี่ยรับไปเต็มๆเลยในการที่จะดูทั้งดูแลและก็จัดงานสมโภชครับในตรงไม่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้เหมือนในกรณีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็คือการจัดเครื่องบวงสรวงต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนก็ศรัทธาศาลหลักเมืองซึ่งเคยไหว้กันอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเติมในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็จัดอะไรฮะมุมสำหรับวางเครื่องบวงสรวงสำหรับในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับเหมือน
โดยการก่อเจดีย์ทรายในวันที่ 9 เมษายน 2567 นะครับ ณ วัดราชบูรณะ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เลยจะเริ่มวันที่ 8 เมษายน เวลา 17 นาฬิกา ดำเนินการด้วยร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลก